ว้าวแล้วเราจะทำยังไง
ไม่เบื่อแน่นอน
โอเค สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับพี่ซักอีกแล้วนะครับ กับรายการรีวิวแอปดีที่ต้องบอกต่อ แอปดีที่ทุกคนควรมีเก็บไว้ในมือถือนะครับ ทุกคนเคยมีปัญหาไหมครับสำหรับผมเนี่ยมีปัญหามากเวลาเจอเพื่อนพูด หรือแม้กระทั่งครูสอนในห้องเรียน หรือแม้กระทั่งหนังสือที่เราพบเจอมีคำศัพท์แปลกๆ ที่เราไม่เข้าใจเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ ว้าวแล้วเราจะทำยังไง วันนี้ผมมีแอปดีๆ ที่จะมานำเสนอที่ทุกคนไม่ต้องกังวลว่าจะต้องพก Dictionary ติดตัว หรือแม้กระทั่งทุกคนจะต้องไปเปิดอินเทอร์เน็ตเพื่อดู Google Translate วันนี้ผมมีแอปดีที่อยากให้ทุกคนได้รู้ นั่นก็คือแอป Line Dictionary วันนี้เรามีคนที่จะมารีวิวแอป Line Dictionary ให้ฟังนะครับ เอ๊ะ แต่เขาอยู่ไหน พี่ซัน พี่ซัน ว้าว
ขอโทษที่หายตัวมาช้านะครับผม พอดีว่าเพิ่งกลับจากฮอตวอร์ด
ว้าวโอเค
ไปเคลียร์ธุรกิจพลานิดนึง
โอเคนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาฟังพี่ซันรีวิวแอปนี้ให้ฟังนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
เอานี่งาน นะครับผมสำหรับแอปพลิเคชันที่พิซซ่าได้บอกไว้นั่นก็คือ Line Dictionary
โอเคนะครับผมสำหรับการติดตั้งของแอป Line Dictionary นะฮะก็สามารถติดตั้งได้กับ iOS หรือว่า Android ได้เลยนะครับผมของผมใช้ iOS ก็เข้า App Store นะครับก็พิมพ์ไป Line ที วี L I N E แล้วก็ Dictionary ก็จะขึ้นข้างบนเลยก็กดไปเลยนะฮะผม ก็จะขึ้นโอ้โหเน็ตช้านิดนึงนะฮะ ก็อยู่อันที่สองนี่แหละนะครับผมเขาจะเขียนว่า Line English Thai Dictionary นะครับผมโอกระแดะจัง นะครับก็กดรับไปเลยเนาะเดี๋ยวไม่ต้องรอเดี๋ยวผมจะอัดตอนเสร็จเลยแล้วกันเนาะ ปุ๊บเสร็จ โอเคนะครับผมเสร็จเราก็เปิดไปนะฮะ เสร็จแล้วเนาะเปิดไปเขาจะให้เราเลือกว่าจากภาษาจีนไปภาษาอังกฤษหรือว่าอังกฤษไปไทยเราก็กดไปไทยไปอังกฤษไปเลยหรือว่าอังกฤษไปไทยนี่แหละเนาะเพราะเราเป็นคนไทยก็จะเสด็จไปไทยเนาะ ก็รอตรงนี้เขาจะอัปโหลดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เสร็จก็สามารถใช้ได้เลยนะ อ่านี่ก็จะเป็นหน้าตาของแอป Line Dictionary เดี๋ยวเราเข้าหน้าแรกเลยเนาะ หน้าตาก็จะมีแบบนี้เพิ่มทักษะ ภาษาอังกฤษต่างๆได้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเรา ค้นหากันเลยเนาะผมจะค้นหาเป็น school ดีกว่าเดี๋ยวพิมพ์ไปเลย school พิมพ์แบบนี้เนี่ยเออ school อ่าพิมพ์ school ปุ๊บเขาจะมี translate ให้เลย อ่าเป็นโรงเรียนแล้วก็ข้อดีก็จะเป็นเราสามารถเปิดลำโพงได้ว่าจะฟังเสียง ยู เอส ว่า ยู เค เราจะฟังสำเนียงของเจ้าของสำเนียงได้เป๊ะเลยเนาะหรือว่าเราจะจะเขียนเป็นภาษาไทยก็ได้ให้เขา translate ภาษาอังกฤษ อ่าผมเขียนว่าบ้านปุ๊บ อ่าจะเป็นบ้านแอปนี้ก็เราสามารถจะ translate ไทยไปอังกฤษหรือว่าอังกฤษไปไทยก็ได้หมดนะครับผมสำหรับการเพิ่มทักษะภาษาอังกฤษ การสนทนาเนาะ แล้วก็เราก็ออกก็ข้างล่างก็จะเป็นคำคมหรือว่าสุภาษิตเราก็สามารถอลองอ่านกันได้เนาะ ก็สามารถเพิ่มทักษะการอ่านได้ เดี๋ยวเรามาดูอันที่สองเลยจะเป็น Word Up หรือว่าเป็นเกม Quiz Time นะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย จะมีปุ่มกดเริ่ม ก็จะมีให้เราเลือกว่าขั้นพื้นฐานหรือว่าขั้นกลางขั้นสูง ความยากหรือว่าความง่ายอยู่ที่เรา เดี๋ยวผมเลือกขั้น ขั้นพื้นฐานละกัน ก็จะมี step by step นี่คือการจำคำศัพท์ become แปลว่าอะไร เราก็กดไปตรงกลางปุ๊บเขาก็จะมีคือคือเราจำว่า become แปลว่าเกิดขึ้นก็คือคืออันนี้ผมยกตัวอย่างก็จะ next next ไปเนาะ step ที่สองก็จะประมาณที่ว่าทบทวนคำศัพท์จากที่เราจำ step แรก ทบทวนคำศัพท์นะครับผมจากไปเริ่มเดินทางอะไรนะ เดี๋ยวผมขอเลือกเป็นอ่า space ไม่ใช่ไม่ถูกเนาะก็จะประมาณนี้ก็ถัดไป step ที่สามก็คือการเรียงคำให้ถูกต้องก็จะประมาณนี้เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวผมลองเรียงเรียงคำเลยเนาะอ่าก็เขาจะขึ้นคำศัพท์หรือว่าเป็นความหมายภาษาไทย เป็นประโยชน์ภาษาไทยดีกว่าเนาะ อ่าแล้วก็เรียงคำศัพท์ เดี๋ยวผมขอลอง อ่าเรียงดูว่าจะถูกไหมอ่ามองไปที่บางคนเดี๋ยว give look somebody อ่า worry เอาผิด อือหือคือจะบอกเลยว่าถ้าถ้าภาษาอังกฤษผม ใช้คำว่าไม่มีเลยดีกว่า <laughs> แต่เราสามารถเรียนรู้ด้วยแอปนี้ได้ดูครับข้อดีของแอปนี้ เดี๋ยวเราไป อ่า step ที่สามเออไปที่อันที่สามคือการอ่า ประโยคบอกเล่าคือเราฟังเสียงแล้วก็ อ่าเขียนตามคำบอก เนาะ อ่าเดี๋ยวผมกดเสียงให้ดู ปุ๊บเรากดเสียงเอ้าไม่มาแป๊บนึง
Are you going to Are you going to change your target customers?
อ่าเขาก็จะขึ้น are you going to เดี๋ยวผมลองพิมพ์ดีกว่าเนาะอ่า are you going are you going to เขียนถูกไหมอ่ะ going เออ to change your customer มามาตื่นเต้นมากเลย คือการเขียน ผิด <laughs> ก็จะประมาณนี้เนาะ เราก็สามารถที่จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆทุกวัน แต่เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะเบื่อนะครับผมเกมในแอปนี้ เพราะว่า อ่ามันเป็นแอป ที่อัปเดตทุกๆวัน เกมคำศัพท์จะอัปเดตทุกๆวัน เราไม่ต้องกลัวเราจะเบื่อสำหรับแอปนี้ก็จะประมาณนี้
เป็นแอปที่ใช้ไว้สำหรับ translate หรือว่าแปลภาษาของคำนั้นนะครับผมแต่ที่สำคัญแอปพลิเคชันนี้ไม่ใช่เพียงแค่ว่าสามารถ translate ได้อย่างเดียว หรือว่าสามารถแปลภาษาได้อย่างเดียว แต่เป็นแอปที่เราสามารถเรียนรู้หรือว่าเพิ่มทักษะภาษาอังกฤษได้อีก ไม่ว่าจะเป็นเกมเรียงคำศัพท์ หรือว่าเกมจำคำศัพท์ หรือเป็นเกมที่ เป็นประโยคบอกเล่าที่เราฟังเสียงแล้วก็พิมพ์นะครับผมแล้วก็เขาจะเขียนว่าถูกหรือผิดนะครับแต่เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะเล่นเกมในแอปพลิเคชันนี้เราจะเบื่อ เพราะว่าแอปพลิเคชันนี้เขาจะอัปเดตเกมเป็นทุกๆวันนะครับผมเราเปิดวันนี้เป็นคำศัพท์นี้เราเปิดพรุ่งนี้เป็นคำศัพท์อื่น ฉะนั้นเราไม่เบื่อแน่นอน โอเคสำหรับวันนี้ใครที่ชอบ
เดี๋ยว <laughs> ผมมาแล้วนะครับ
<laughs> โอ้โห
โอเคนะครับสำหรับ
กะว่าจะปิดคลิปแล้วเชียว
ต้องขอบคุณนะครับเดซังที่มารีวิวแอป Line Dictionary ให้กับน้องๆได้ฟังนะครับ
ด้วยความยินดีฮะ
แล้วก็ผมหวังว่าเป็นอย่างยิ่งเลยครับว่า Line Dictionary นี้จะนำประโยชน์ให้กับน้องๆ และก็ทุกคนที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ
ใช่เลย
เราคนไทยสามารถเรียนรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษได้อย่างง่ายนะครับครับสำหรับคลิปหน้านะครับ น้องๆ อยากให้เราพูดถึงแอปพลิเคชันตัวไหน อยากให้มารีวิวที่นี่นะครับ สามารถ
คอมเมนต์
ส่งส่งมาได้ที่
อ่า
นะครับทางเพจของ
เออ
Tkpark Yala นะครับและกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ได้ทางเพจ
โอเค Tkpark Yala ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ซัน แล้วก็เจอกันใหม่กับพี่ซันในคลิปหน้า บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย